ค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ โอ้ทัวร์มาหลายคันรถเลยนะคะ3 คันนะคะ นู่นรถทัวร์กำลังเข้ามาอีก โอ้ นี่กำลังเข้ามาอีกแล้ว1 คันรถตู้นะคะนี่ ไม่เหงาแล้วนะคะ ลุงพลไม่อยู่ป้าแตนไม่อยู่ก็ไม่เหงาแล้วนะคะ FC มาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้าเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ โอ้โห มาเยอะเลยนะคะ นี่มาแล้วนะคะ นี่นะคะ มาอีก1 คันรถตู้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไสจ้า มาจากไหนลูก โอ้มาจากปทุมรังสิตลูกโอ้มาแต่ไกล
ไหนมาหาป้าแตนนะป้าแตนอยู่ไหม
ป้าแตนไปเที่ยวทะเล
มาขอเงิน
ป้าแตนลุงพลไปเที่ยวทะเลแม่
ไปไหน
ไปเที่ยวทะเล
ไปนานหรือยัง
ไปเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ ลุงพลไปหมดเลย
ไปหมดเลยค่ะ ไปลูกเต้าไปหมดเลย
เขา มาหาปู
โอ้ได้เลยค่ะแม่เชิญเลย
แซว ไปงั้นแหละ
เชิญเลยค่ะแม่ ไปคำชะโนดมาแล้วบอก
ไป พระธาตุพนมตั้งใจมาไหว้ปู่
อ๋อไปพระธาตุพนม มาหลายคันรถเลยนู่นทางนู้นก็มาเนี่ยเต็มเลย อ๋อมาจากปทุม เยอะเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาแต่สายจ้า
มาแต่ไหน มาแต่ไออรัญญประเทศครับ
โอ้มาจากอะไรเลยเหรอ โอ้มาไกลจัง สวัสดีค่ะ โอ้ยคนหล่อ ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้มาจากปทุมกรุงเทพนะคะ เยอะเลยนะคะ ตื่นเต้นน่าดูเลยวันนี้ FC มานะคะ ถึงลุงพลไม่อยู่ป้าแตนไม่อยู่ FC ก็มาเรื่อยๆนะคะ
จ่าเอ็ม จ่าอาร์ตหนูดูหมดเลยนะ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ค่ะมาเลยค่ะ
ไผ่อะ
พวงละ20 บาท
ไป
เหลือแต่ใจเอ็มและนี่ไผ่
อะไรคะ
จะเอากี่พวงคะ
ไอ้นี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวหนูดูผ่านๆนั้นนะหนูก็ไม่ได้นะ
สมรชาแน
สมอนโอ้
ล
ยูทูบเบอร์ไม่หนูด้วยกัน
เดี๋ยวหนูเอาพวงมาลัยที่ยายนี่ลูก
เออ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาตั้งกับย่า
เอาไปนี่เอาแจกลูกหลานคนละอันละอันนี่
มาเอาเลยเอาเลย
มาเอาลูกมาเอา
เอาใบสีนี่ไง
รถจอดเต็มเลยนะคะ FC นู่นนะคะ
ไป ไป ไปครอบครัว
มาพร้อมกัน4 คันเลยนะคะ ไม่เหงาเลยนะคะ
เอาระบายสีอ่ะใครจะเอาพวงมาลัยมาตรงนี้นะคะ
คนไหนมาเอามาเอามา
พวงละ 20 บาทเอาคุณยายเอา
เดี๋ยวจะได้นับเลยนี่เอานับให้เด็กเนี่ยไป
อันนับให้เด็กคุณยายเขาจะเอาใบสี
หนึ่งนับเลยยายนับเลย นับเลยนับเลยเอา 20 20 หนุนมาอีกแล้วนู่นน่ะ
เอาสองนะคะ โอ้โห
หนุนมาอีกแล้วนู่นน่ะ
สองสองสอง ไม่
โอ้มาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะ
หนุนมาอีกคันนึงแล้วหนุนมาเร็วๆยูทูบเบอร์ไป
มาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะนู่น โอ้โหมาอีกแล้วหนึ่งคันโอ้โหเป็น6 คัน
หนุนมาอีกแล้วนู่นน่ะ
อุ้ย เป็น5 คันแล้วนะคะ FC นะคะ มาเรื่อยๆเลยค่ะนะ
นับไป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 
มาจากอรัญประเทศนะนี่
7 8เอามาอีกครบ โอเค
แปดแล้วนะคะ
ไป ไม่เป็นไร
90
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเอาใครอีก
10ตัวนี้แล้วนะคะ
ไปร้องเพลงเหรอ อันหนู ไอ้แม่พาลูกไปเป็นไรร้องไห้ลูก
ร้องไห้ทำไมลูก
มาหนูยังไม่ได้เลยหนูนำพามาเนี่ย
เป็น11
เดี๋ยวมา จัดเอา
นะเพิ่นจะนำไว้
อ๋อดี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 
เพิ่นจะนำไว้เพิ่นจะ
โอ้ยดีมากดีมากดีมาก
อ้าวเสียพาไปขายของ
จ้าจ้าโอเคจ้า
แม่สวัสดีค่ะ
วันนี้ข้าวหัวคือปลาจากหมา
โอ้ไม่เป็นไรค่ะตามสบายโลด ไปเลยแม่ไปเลยค่ะ ตอนนี้ FC ก็ไหว้ขอพรองค์ปู่ปาริจิตอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังไหว้ มาจาก อรัญประเทศนะคะ
วันนี้ก็มีเด็กมีผู้ใหญ่นะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้า มีโศกมีเศร้าหรือ มีทุกข์มียาก
มีคนนำด้วยเหรอ
ไม่เราไปบูชาก่อน
มีค่ะแม่มีค่ะ ธูปอยู่นี่แต่ว่าของบูชาไปบูชาตรงนู้นค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เขามีโชคมีลาภทุกคนนะคะ
แม่สวัสดีค่ะ
หันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนี ล้าน มือของเรา ทำอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคน
ตรงนู้นค่ะไปได้เลยแม่ FC มาเยอะเลยดีใจมาก ลุงป้าไม่อยู่ลุงพลป้าแตนไม่อยู่ FC ก็มาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยไม่เงียบเลยไม่เหงานะคะ วันนี้ก็ไม่เงียบนะคะ FC มาตลอดวันเลยนะคะ โอ้โห มาเป็นครอบครัวเลยนะคะ มาจากอรัญประเทศนะคะ
เดี๋ยวหน้ามาพูดจะเพิ่งแต่เช้า เดี๋ยวก็จะได้ถ่ายรูปลง พูดมาสิ
มาเดินเข้ามาถ่ายรูปมา
เอายายคำใสมาเลยปัญญาอาชีพอยู่ไหนเนี่ยจะได้มีหลักฐานว่ามาแล้ว ที่ไปไหนมาตั้งไหนตั้งยายที่มาไกลแค่มาได้ที่มา
ขาวนี่ถ่าย
มา ตรงนี้แหละมาย่าอาชีมา ย่าอาชีมานี่ย่าอาชีมานี่เลย
มาเร็วๆย่าชี
ย่าอาชีมาเลยจำได้อยู่
ครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ
เข้าไปดูตัวเองในช่องสมร ชาแนลนะคะ
จ้าโอเคจ้า เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสร็จอีกสองกล่อง
เดี๋ยวก็มาเนี่ย
อันนี้เป็นวิดีโอค่ะ แม่เข้าไปดูในช่องได้อันนี้
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโอกาสนี้จะได้มาใหม่นะคะ ป่องไปบ้านปู่ป่องก็เจอเหมือนกันไม่เจอไอ้ลุงพล ปู่ปองกับย่าเนี่ย
เออยะพา
เออย่าพาเนี่ยหนูไปถ่ายเนี่ยกลับมา
มีขายค่ะ
อ๋อไม่ได้ส่ง
ถ้าไม่ได้ส่ง ซื้อที่นี่จะซื้อถูกกว่านะคะ ไม่ได้ต้องเสียค่าส่งนะคะ
โอ้ยดีใจเนาะ ลูกหลานมานี่ดีใจขอให้มีโชคมีลาภเด้อลูกเด้อ